インフォメーション秒速で伝わる時代でもチョイスの仕方がわからない。マネキャンバマラブなんてのんきなやつにラリアートさんかい。マニュアル通りにただ抱き合い、愛がないことに気がつかない。窒息する前に叫ぼうぜ Ho in the midnight dream。
息さえつけない眠れない街、隙も見せずに笑い合って、嘘さえセーフティー、本当が empty、危ないくらいに Wanna shine later.
No, we got so let's get moved.
Let's move into the brand new world. Let's dive into the brand new trip. 広い世界に怯えてる。始まったばかりのナビゴクスピレンパキチ、きっと輝く Around the world.
Check to the world, yo, here we go. I no roll at all. 生まれたばかりの旅人、慣れない足取りもまた愛嬌。決めるとこだけバシッと。 So many people in this world. 時に抽象とかもないわけじゃないけど、つまんないとこはワープしてこう、筋だけは通し生きてる That's alone.
ไอ้บ้าเอ้ย เฮ้ย แกใช่ไหมที่ชนท้ายฉันเมื่อวานเนี่ยฮะแกจำได้ไหม <laughs> พูดบ้าๆนะแกน่ะผิดเองที่อ่อน นี่ว่าไงนะ คันหน้ามันฝีมือห่วยจนฉันจับทางไม่ได้ ไม่คิดว่าจะเข้าโค้งได้เป็นเต่าคลานอย่างนั้นเลยนะฉันก็เลยเบรกไม่ทันก็เลยชนกึ้งไปนิดเดียวเองนะ
นี่
ไอ้บ้าเอ้ยนี่แกว่าไงนะอย่าห้ามสิอย่าห้ามนี่นี่นี่
หยุดนะแค่นี้ ไป
เน่ยถ้าแกอยากให้ฉันขอโทษแล้วก็มาแข่งก็ด้วยกติกาของฉันดูสิถ้าชนะแล้วก็ฉันยอมกราบขอโทษแกก็ว่าได้
แข่งกันด้วยกติกาของแกอย่างนั้นเลยเหรอ
อ๋อใช่สิยังไงล่ะบอกมาเลยเอ้ยก็แค่ง่ายๆพวกฉันเรียกว่า
ก็
Death Match เทปกาวจริงไหมพักพวกคำหน่อยดิ
เดธแมชเทปกาวเหรอ
ฉันได้ยินมาว่า Speed Star มีแปดหกสุดยอด downhill อยู่นี่ ก็ขอฝากบอกเจ้าเด็กแปดหกคันนั้นด้วยว่าเสาร์หน้าสี่ทุ่มฉันจะรอตรงนี้เข้าใจไหมเดี๋ยวเจอกันฉันไปละไปดูตีสิบก่อน bye bye อะไรวะ นี่หมายความว่ามันท้าแข่งกับทาคุมิอย่างนั้นเหรอเนี่ย
แต่ดูเหมือนจะไม่เคยเห็นหน้าทาคุมินะ
ทาคุมิเอาเลยจะ deathmatch เทปเก่าหรืออะไรก็ช่างขยี้มันเลยเอาให้มันต้องมากราบกรานขอโทษเลย
มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะมันเสี่ยงเกินไปนะอิสกิแข่งทั้งทั้งที่หักพวงมาลัยไม่ได้เนี่ย
โมโหโมโห แต่ว่ารุ่นพี่แค่ทันนี้ทาคุมิมันชนะมาทั้ง เอฟ ดี ทั้งสามสองแล้วนะก็อีกแค่กติกาแค่นั้นทำอะไรมันไม่ได้หรอก
แกบ้าหรือเปล่าเนี่ยแปลว่าฝั่งโน้นต้องซ้อมด้วยทีนี้มาดีแล้วทาคุมิ ศึกบ้าระห่ำอย่างเนี้ยอย่าไปรับคำท้าพวกมันนะ
เอ่อครับ ครับ เออ ผมไม่คิดอยากจะแข่งกับใครเลยสักนิด
เอออย่างนั้นแหละดีแล้วล่ะอิสวะอย่างนั้นนะช่างหัวมันเถอะปล่อยมันไป
ตอนเดทแรกของอิซึกิ
อะไรนะ deathmatch เทปกาวงั้นเหรอ
ใช่ครับ
นั่นมันบ้าดีเดือดไปหน่อยแล้วนะแล้วทาคุมิว่าไง
เออมันก็เหมือนเคยแล้วครับ ไม่รู้ว่ามันเยือกเย็นหรือว่ามันเย็นชานะครับ เหมือนมันไม่ค่อยอยากจะแข่งอะไรเลยนะครับเฮีย
แต่ผมอยากให้ทาคุมิแข่งนะครับ ถ้าชนะไอ้พวกสกปรกอย่างนั้นให้มันมาคุกเข่าขอโทษต่อหน้าได้คงสะใจน่าดูเลยพวกมันใช้ซีวิคคู่แข่งตลอดกาลของเลวินเทรนโนอย่างพวกผมด้วย
เอาเข้าไป อืม เออ
ตอนที่พวกฉันยังหนุ่มอยู่ก็มีแข่งกันหลายวิธีนะแข่งใช้อุปกรณ์บ้างการกำหนดกฎเกณฑ์ขึ้นมาเองบ้างแต่ว่าในจำนวนนั้น
อืม
deathmatch เทปกาวเป็นการแข่งขันที่อันตรายที่สุดเลยล่ะ
deathmatch เทปกาวนี่มันอันตรายขนาดนั้นเลยเหรอครับ
เออ
ผมนึกภาพไม่ออกเลยนะเนี่ย
นี่เอางี้สินี่นี่นายลองไปนั่งในรถดูนะนั่นจะรู้อิซึกินะ
เออ
นี่นี่
อืม
อ่าเดี๋ยวทำให้ดูนะนี่นี่นี่เอานะดีดีดีแล้วแกลองหมุนพวงมาลัยไปทางใดทางหนึ่งให้เต็มแรงโดยที่ไม่ปล่อยมือขวาดูสิฮะ
เออแล้ว อืม ครับ
อ่าอย่างนั้นแหละสวย
จะจะเฮ้ย
อืมเป็นไงเป็นไง
เย้ย
อ่า
หมุนไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้วครับ
อ่ารู้รู้รู้โอเคทีนี้ปล่อยพวงมาลัยไว้อย่างนั้นเลยนะแล้วนายลองดูที่ล้อหน้าดูสิฮะอ่ะลองมาดู
โอ้ครับ โอ้ย ครับ
อ่า ลองดูซิว่าล้อน่ะมันหักตามได้แค่ไหน
ล้อล้อแทบไปหักตามเลย
อ่า
ผมหมุนสุดแรงแล้วนะเนี่ย
เห็นไหมล่ะ
เป็นอย่างนี้เราจะเลี้ยวได้ยังไงอ่ะ อย่างนี้ก็วิ่งบนเขาไม่ได้เนี่ย
ก็พวงมาลัยมันคงใช้ได้ตอนแค่จะโยนรถเข้านะมีแต่จะต้องใช้ล้อหลังสไลด์ให้ผ่านทุกโค้งไปเรื่อยๆ ก็เท่านั้นแหละนะ
เหรอครับแต่ว่าเจ้าทาคุมิมันก็รีบเก่งมากเลยนะครับน่าจะพอไปรอดน่ะ
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะสิฮะเพราะกับเคาน์เตอร์ไม่ได้จะคุม
ฮะ อืม
drift ได้ยากมากเลยนะ ถ้า oversteer ขึ้นมารถจะหมุนทันทีเลยและถ้า
ไง
understeer ตอนจะเข้าโค้งแล้วก็ <laughs> รับรองได้จบเห่ทันทีไม่ต้องแข่งต่อไปแล้วรู้ไหม
เหรอ
กติกาเนี่ยตั้งขึ้นมาเพื่อให้
เหรอ
เอฟ เอฟ ได้เปรียบสินะ อีกฝ่ายเป็น อี จี หก ใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับเฮีย
ถ้าเป็น อี จี หก ที่เป็น เอฟ เอฟ แล้วก็จะหยุด oversteer ได้ด้วยคันเร่งจึงเข้าโค้งได้สบายเลย แถมยังดึงเบรกมือหยุด oversteer ได้อีกต่างหาก การที่ เอฟ อาร์ อย่าง แปดหก จะแข่งให้ผ่านไปได้โดยสวัสดิภาพนั้นน่ะนะ มีแต่ต้อง drift ให้ละเอียดที่สุดเหมือนเดินบนเส้นด้ายทุกโค้ง ไม่เล่นด้วยนะดีแล้ว แต่แย่ละสิถ้าไปพูดแบบนี้กับทาคุมิ มันก็ต้องยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุแน่แน่
คือว่าเฮียครับ
อ้าว นั่นพวกรุ่นพี่เคนจินี่นา
อืม
อิเกเทนี้ ไอ้พวกบ้าที่เราเจอเมื่อครั้งก่อนน่ะ จะไปสืบมาแล้วนะ มันชื่อโชจิชินโกะที่อยู่ทีมเมียงิไนคิด
โชจิชินโกะเทียมเมียวงิไนคิสเหรอ
เหมือนจะเป็น number two นะ เหมือนมันจะมั่นใจในฝีมือการอัดขาลงของมันมากเลย มันเองก็ได้ชื่อว่าเป็นสุดยอดขาลงของไนคิส แต่มันทำทุกวิธีเพื่อชัยชนะโดยไม่เลือกเลยในทีมไนคิสเองชื่อเสียงก็ไม่ดีสักเท่าไหร่แถมดูท่ามันไม่เคยกินเส้นกับนาคาสโตะทาเคชิด้วย
งั้นเหรอมิน่ามาถึงได้มาท้าทาคุมิแข่งแม้แต่ในทีมมันเองมันยังคิดจะแย่งตำแหน่งจ่าฝูงจากนากาสโตะเลย
มันปล่อยข่าวลือแปลกๆเรื่องการแข่งคราวนี้ด้วยล่ะนะจะบอกให้
หึ ข่าวลืออะไรเหรอมาไซโกะ
เอ่อข่าวว่าสปีดสตาร์ดีแต่ปากอ่ะ
เหรอ
เรื่องที่จะแข่งขันเป็นพลวันเลยนะแต่มันไม่พูดถึงเรื่องการแข่งแบบ deathmatch เทปกาวเลยสักนิดน่ะ
งั้นพวกเราก็เสียหน้าหมดเลยสิแบบเนี้ย
โอ้ยเป็นไอตัวน่ารังเกียจจริงๆ
อืม
อืม
มันคิดจะทำทุกทางเพื่อให้ทาคุมิแข่งกับมันสินะเนี่ยแบบนี้
อืม
โอ้ยเฮ้ย
เอาทาคุมิ
ฮะ
ฮะเออเออ
หลับหลับ
เอา
เออผมผมเหรอฮะเอ่อไม่เป็นไรหรอกนะครับ
เอา
เฮ้ย
ผมไม่คิดจะแข่งกับใครหรอกนะฮะ
โอ้ย
ดีแล้ว
นั่นสินะ ถึงมันจะมาท้ายังไงแต่การแข่งแบบบ้าหรือแบบนั้นเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องรับอย่าคิดมากเลยนะทาคุมินะ
เออเออครับ
อ่ะดีละ
อันนี้แล้วการแข่งกับแปดหกนั่นน่ะเป็นยังไง
<laughs> ฉันน่ะโอเคทุกเมื่ออยู่แล้วล่ะที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับพวกมันนั่นแหละนะ คอยดูฮะไอเด็กขับแปดหกฉันจะลากคอแกออกมาให้ได้เลย
<laughs>
<laughs>
ถ้าทางจะเป็นการแข่งที่มันสุดๆไปเลยอะ
เอ่อ ฮะคุณไทเคชิ
ชินโกะ ตอนนี้ดูเหมือนแกซุ่มทำอะไรแปลกๆอยู่นะหืแกจะทำอะไรเรื่องของแกนะ แต่อย่าให้เสียชื่อมาถึงไนท์คิสด้วยกันแล้วกัน <laughs> มีอะไรตลกมากหรือไงฮะ คนที่ทำให้ไนท์คิสเสียชื่อเนี่ยมันแกต่างหากเล่า อะไรนะ <laughs> ไม่รู้สุนัขตัวไหนกันนะที่โดยเด็กขับแปดหกตกยุกแซงจนหมดท่าไปแล้วแถมมันยังใช้สามสองที่มีแรงมากเป็นฝูงอีกด้วยชินโกะ สุนัขขี้แพ้ไปหาไว้ไกลๆหูหน่อยได้หรือเปล่าล่ะแกทำตัวเป็นหัวหน้าเทศนาสั่งสอนมาถึงเมื่อไรกันนะฮะหน้าหัวเราะจะตายไปนี่แกนาคาซาโตะ แกจงนึกขอบใจซะเดี๋ยวจะแก้แค้นให้แกเองนะ <laughs>
ชินโกะ และสักวันแกจะรู้เอง ถึงความสุดยอดของแปดหกคันนั้น
อืม เฮ้ยคุณทาเคชิก็ถึงจุดตกต่ำแล้วสินะครับเนี่ย
จริงด้วยน่าเวทนาที่สุดเลยจากนี้ไปคนที่จะเป็นหัวหน้าทีมไนคิสก็คือแกนะชินโกะ
อย่ายอเดี๋ยวเหลิง <laughs> นั่นมันก็หลังจากที่ฉันส่งแปดหกของอากินะไปเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยก้นเหวก่อนสิ
กดกด รับนี่รับเจอเออสวัสดีครับผมทาเคจิครับ อะ สวัสดีจังเหรอ
อ้าวอิสกิคุงเหรอจ๊ะ อ๋อจ้าจำได้สิ อ๋อ อ๋อขับรถเล่นที่ทะเลสาบอากินะเหรอ <laughs> เอาสิจ๊ะ
อะ งั้นตอนบ่ายโมงตรงจะไปรอที่ป้ายรถเมล์ที่เคยเจอกันนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า เย้ ใจโย คราวนี้เราจะได้บอกลาประวัติสิบแปดปีที่ไร้แฟนสักที โย สำเร็จแล้ว
เอาเนี่ย
เออฮะ เออใช่นี่พ่อ
อืมอะไร
เดสแมทเทปกาวนี่มัน เออไม่มีอะไรหรอกครับไม่มีอะไรครับ
อืมเดธแมทเทปกาวเหรอ
ทาคุมิคุงเนี่ย ขับรถเก่งจังเลยเนอะชอบจังเลยอะ ถ้าเป็นทาคุมิคุงแล้วก็นัสกินะ จะยอมค้างคืนด้วยก็ได้นะ
เราหมกมุ่นเรื่องของเขา ขนาดนี้เชียวเหรอเนี่ย
Initial D. ขอบคุณมากนะคร
ขอบคุณมากนะครับ
ับ อ่า
อ้าวอิซุกิไปไหนซะล่ะ
เออเมื่อกี้ยังเห็นล้างรถอยู่เลยนี่ครับ
เออไปไหนแล้ววะ
อ๋ออย่างนี้นี่เองเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วอืมจะเกย
อ้าว นี่แกโดดมาอยู่นี่เองหรืออิสกิ
คือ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 ว่าขอขอขอพักก่อนอืมนะ
อ๋อฟ้าถล่มว่ะไอิสกินี่แกอ่านหนังสือเหรอเนี่ยโอ้โหไหนดูสิคู่มือพิชิตรักวิธีทำให้ผู้หญิงหลงโอ้โหอะไรเนี่ยอะไรลุงหนวดด้วยเหรอเนี่ยตายแล้ว
เออคือคือคือว่าคือคือ เออคือคือเอามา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 คือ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 ว่าหนัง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 สือที่หนังสือ
เฮ้ย เออเนี่ยหนังสือแกอ่านหนังสืออย่างนี้งั้นเหรอฮะหมายความว่าหมายความว่าอะไรกันนี่อิสกิ
อีไอไอ
เฮ้ยแกมีเดทอย่างนั้นเหรอ
ครับ
อ่าเฮ้ยเฮ้ยเด็กน่ารักน่ารักที่ชื่อซาโอริจังที่แกเคยเล่าให้ฟังใช่ไหมแกขี้โกงนี่หว่าทิ้งฉันเอาไว้แบบนี้เดี๋ยวหักคอซะเลย
หายใจไม่ออกหายใจไม่ออก แหมเมื่อวานขากลับผมถึงได้แวะร้านหนังสือแล้วก็ซื้อเจ้าเล่มนี้มาศึกษาให้ทะลุปูโปร่งไงครับ
เฮ้ย นี่นะบีบคอ ไอ้ไอ้
เรื่องอย่างเงี้ยใครจะถามเรื่องนี้ก็ดูเหมือนจะไม่ได้เรื่องไง
ฮะ เฮ้ยแกนี่กล้าพูดนะอิสกิ
โอ้ยโอ้ย
ฉันยอมเพราะแกพูดถูกหรอกนะ
โอ้ยหายใจไม่ออก
นี่นะเอาไป อ่ะฮะอ้าว
โอ้โหเดี๋ยวนี้มันสะดวกจริงๆนะเนี่ย
โอ้ ยโอ้ย
อุ้ยตายแล้ว
สมัยเฮียเป็นเด็กๆก็ต้องควานหาเทคนิคกันเอาเองอะไหนดูสิ
โอ้
เบาเบาเบา
โอ้เป็นกฎเหล็กว่าต้องรุกผู้หญิงในเดทครั้งที่สามจูบครั้งแรกต้องให้บรรยากาศโรแมนติกอย่างนั้นเหรอโอ้โหมันเขียนบอกขนาดนี้เหรอ
อ๋อ อ๋ออ๋อ โอ้โหเออเฮีย
เฮียพูดถูกแล้วครับ
เออ
ที่มันก่อนผมขอลาหยุดก็เพราะเหตุนี้แหละครับขอหน่อยนะครับขอหน่อยนะครับ
โอ้ มันหยุดไปกับกิ๊กแบบนี้นี่เองเฮ้ยก็เอาดิอ่ะไม่ว่ากัน
เอ้ยนายฉาเป็นบ้าเลยเว้ยไอ้นี่นี่ เดี๋ยวบีบคอหักเลย
อืมเอาละ เออแล้วซาโอริจังอยู่ไหนเนี่ยอืมหล่อเป็นพิเศษ
<laughs> ทางนี้จ้า อิสกิคุงทางนี้
เอ้ย เฮ้ย โอ้ยสเปค
<laughs>
ขาสวยฮะ
นี่จ้า
เอ้ย โอ้ยโอ้ยหัวใจจะวาย โอ้ย ยอดยอดมากเลย
สวัสดีครับอ๋อ อืม <laughs> อืม อ่าฉันไม่ได้มาเติมน้ำมันไฟฉันมาขอคำตอบเรื่องการแข่งเดธแมทช์เทปเก่าต่างหากเล่านี่แกบอกจะแปดหกขนาดแล้วใช่ป่ะเออเออเออคือมันบอกว่ามันไม่อยากแข่งด้วยนะมันบอกแบบนั้นน่ะ <laughs> ขำกลิ้งหาตึม <laughs> เฮ้ยแปดหกของอากินะนี่ขี้ขลาดขนาดนี้เชียวเหรอเนี่ยไอ้ตาขาวที่เด็ดคุยโวไม่ยอมแข่ง deathmatch เทปกาวหรือไง <laughs> เอาฮะ ฉันจะบีบให้แกยอมถึงแกจะไม่อยากก็ตามทีเถอะล่ะ ไปไป
เนี่ย
อืม
น่ารักจังเลย นักซิ่งอย่างพวกเราอ่ะเวลาเลี้ยวจะไม่เรียกว่าเลี้ยวแต่เรียกว่าเข้าโค้งไงจ๊ะ
อ๋อเหรอ อืมฉันก็อยากได้ใบขับขี่ขึ้นมามั่งแล้วสิ
อืมเอาสิแล้วจะสอนขับรถให้นะ
<laughs> นั่นสินะขอคิดดูก่อนแล้วกันนะ อ๋อ ว้าวเขาอากินะสวยจังเลยดูสิ
ผู้หญิงจะแพ้บรรยากาศจูบแรกต้องให้หาสถานที่บรรยากาศโรแมนติก จูบแรกเหรอ เอ้ย โอกาสทองละ กกล้าหน่อยสิอิสกิ กำลังเผลอ จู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  จูจู
อะไรอ่ะเฮ้ย
ย
เฮ้ยอ้าว
ยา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 ย
อ๋ออ๋อ อ๋ออิสกิคุง
ได้
เป็นไงบ้างอ่ะ
อาจารย์โอ้ยน้ำมูกไหลโอ้ย
เฮ้ย
ขอโทษทีนะ
ก็อืม
คือแบบ เฮ้ย เอ้ย ทำไมมันอึดอัดจังเนี่ยแย่แล้วสิ
Cool vibrations.
อืม ยี่ต้องยี่ อืม
Cool vibrations.
อืมเอ๊ะ ฮะ
นี่เลย
อ้อ
จิ้มเข้าไป
อีจีหก บังอาจมาสะกิดท้ายได้อะ จะว่าเราช้ากันเหรอ
จะไปไหน นี่จิ้มเข้าไป จิ้ม
มันเตี้ยเรามา อะโถ่ใครจะยอมเสียฟอร์มต่อหน้าซาโอริจังแล้ว
อ๋อ
ซาโอริจัง
ฮะ
จะซิ่งแล้วล่ะทนหน่อยนะ
เหรอ
แป๊บเดียวเอง
ฮะอ้าอ้าอ้า อ้า เออ อ้า หยุดเธอหยุดหยุดเธอได้โปรด
ศึกของนักซิ่งล่ะ หยุดไม่ได้แล้ว หยุดไม่ได้แล้ว
<laughs> หมูตกน้ำตาล <laughs> อืมสวย <laughs> กรุบกรอบ
เออเอ้ยน่ากลัวจังเลย
เอา ยายยาย เยอะ ยาย
<laughs> โดนแล้ว <laughs> นี่นะจิ้มเข้าไป
โอ้ เยอะ ขอขอแค่ซาโอริจังปลอดภัยก็พอ
แย่แล้ว อิสกิมันเอารถไปชนน่ะ
ฮะ
ฮะ
ที่ไหนครับ
ดูเหมือนจะเป็นที่เขาอากินะนะมีคนพาไปส่งโรงพยาบาลจังหวัดแล้วไปดูมันหน่อยเร็วเข้าไป
ครับ
ได้ครับ เฮ้ยเป็นอะไรมากไหมอิสกิ
อ๋อรุ่นพี่ทาคุมิ
เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ยฮะอิสกิ
โถเขาตื่นตูมกันไปหน่อยเท่านั้นนะไม่เจ็บหนักอย่างที่เห็นหรอกผมเข้าโรงพยาบาลเพื่อเช็คร่างกายกันเอาไว้ก่อนเท่านั้นเองอะจริงๆ
โอ้โห หือ เหรอ เย็นเนี่ยนะ
แล้วซาโอริจังล่ะมาด้วยกันไม่ใช่เหรอ
อ๋อเขามีแค่รอยขีดข่วนนิดหน่อยเองก็เลยกลับบ้านไปแล้วอ่ะฉันหักพวงมาลัยสุดชีวิตเลยไม่ให้ที่นั่งข้างชนอ่ะ
เฮ้ยแล้วแปดห้ารถเป็นไงบ้างอะฮะ
ดีนะครับที่รถหมุนไม่มากก็เลยแค่ท้ายบุบนิดหน่อยเองอะ
อันนี้นะคะเสร็จแล้วค่ะ
อ๋อ
รักษาตัวดีๆนะคะ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณนะครับ
พยาบาลครับ เออ
เอ้ย
ฮะฮะ เป็นไรอ่ะ
ตอนขาลงอะ ผมโดน อี จี หก ไล่จี้ตามหลังมา
อี จี หก อีกแล้วเหรอ ฮะมันอีกแล้วเหรอ
คงใช่ครับ เพราะมันเป็น อี จี หก สีแดง ผมโดนมันชนท้ายตอนเขาโค้งอย่างจังเลย
เร็วมากมันเอาอีกแล้วเหรอโถ่เว้ย
ผมจะจัดการมันเองนะครับ
อะไรนะ
จะเดธแมทเทปกาวหรืออะไรก็ได้
เฮ้ยทาคุมิเดี๋ยวก่อนนี่ เดี๋ยวทาคุมิเดี๋ยวก่อนอย่าวายวายวายขอโทษนะฮะขอโทษนะฮะเฮ้ยอย่าไปตกหลุมมันสิเดธแมทเทปกาวอันตรายเกินไปอย่าเลยทาคุมิอย่า
ไม่ว่าจะเจออะไรก็ตามผมไม่ยอมแพ้หรอกครับ
My right, say you got to be one on top. そう他人は介在しない。 Never stop 止まりたくない。犠牲になった愛が cry しても Big 目指して Three to one three B B 警告音はそっち。君たちは道へかろう Cause I'm never gonna stop to reach my dream.
Easy なモチベーション、全てはシミュレーション。逃げてみたってどこでも safety zone。何かを手に入れて何かを忘れてく。世界が壊れても変わらない。 This T シャ誰の手にさえ負えない。激しい夢、時間さえも今超えてく。 Blaze your dream 闇を張り裂いてゆく。 Like I speak to the beat 世界中の凍えきった夜を消してく。 Blaze your dream 道を開いてく。
Digging down another round, never slow down. コンマ点いちびょうでノックダウン。余韻残し消えて Go to the next sound. 誇り舞う敗者地に這う理屈だけののが君たち邪魔くさいからしかとしていこうストリーカー去ってゆくストリートの向こう Something that you know.
Blaze your dream 続く果てない道を愛を囲もう振り向かず吹けるあなた輝いている。 Blaze your dream 今を生きている。
เล่นลามไปถึงอิซุกิคุงชนจนเขาหมุนซะอย่างเนี้ยไม่สกปรกไปหน่อยละครับคุณชินโกะครับ
<laughs> ไม่เป็นไรเลยดิดาขอแค่ลากคอแปดของอากินะมาได้ก็พอแล้ว
โอ้โหโหดจังเลยอ่ะ
แต่แข่งแบบ deathmatch เทพกาลแล้วก็ผมรู้อยู่แล้วว่าชนะร้อยเปอร์เซ็นต์ชัวร์
โอ้ครับ
แต่แค่ชนะเฉยๆมันก็ไม่หนุกนะสิให้มันรู้ซะบ้างว่าใครเป็นใคร
โอ้โหอะอะอะ Initial D ตอนต่อไปพัฒนาการของนัก drift อัจฉริยะ
ฉันจะสอนให้รู้ถึงความน่ากลัวของ downhill ให้ถึงกันเลย
Don't miss it.